สวัสดีครับ ช่างอั๋นเซอร์วิสอำนาจเจริญ จะพามาดูครับเครื่องปะยางสตรีมร้อนครับ นี่ครับ ใช้คู่กันกับแผ่นยางดิบนะครับสองอย่างนี้ต้องคู่กันนะครับ ไม่งั้นจะทำงานไม่ได้ คลิปนี้จะพามาดูครับว่าเครื่องนี้เขาสารพัดประโยชน์อย่างไรนะครับ ปะยางนอก ปะยางในก็ได้ครับ สุดยอดครับ อย่าแผ่นยางดิบใช้คู่กันนะครับ ทุกอย่างใช้คู่กันทำยางรองซี่ครับ นี่ครับทำยางรองซี่ก็ได้ครับ ไม่ต้องถ้าทำยางรองซี่ ไม่ต้องใช้แผ่นยางดิบครับ แค่ใช้แผ่นยางดิบผสมกับน้ำมันเติมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นตัวกาวครับนี่นะครับ กระป๋องไม่เกี่ยวนะครับ ผมเอามาเป็นตัวผสมนี่ครับ อยู่ติดแน่นทนนานครับ นี่คือเครื่องประโยชน์ของเครื่องปะสตรีมร้อนครับ ตัวเครื่องก็จะมีเตากับแผ่นรองครับ แผ่นนี้ไว้สำหรับตอนเราทำยางรองซี่ครับ ทีละ5-6เส้นได้เลยครับ โดยใช้แผ่นนี้ แต่ถ้าเราปะธรรมดา ปะยางนอกยางใน เวลาเราเอาออกเตาร้อนก็คือเอามาวางครับ นี่วางอย่างนี้ครับนะครับ โอเคครับ ผมทำคลิปไว้หลายคลิปนะครับ เกี่ยวกับวิธีการใช้งานเครื่องตัวนี้นะครับ ยังไงผมจะขึ้นเป็นคลิปเล็กๆให้ดูนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงอีกหนึ่งประโยชน์ของเครื่องปะสตรีมร้อนนะครับ ใช้คู่กันกับยางดิบนะครับ ก็คืออะไรครับ ปะจุกกันครับ เราจะมาปะจุก ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปวิธีการปะจุกนะครับ เวลารถจุกขาดนะครับทำคลิปไปแล้วนะครับ นี่คือวิธีที่สองครับ ผมจะทดลองปะแบบวิธีที่ผมคิดขึ้นมาใหม่นะครับ ว่าเขาจะอยู่และใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ เน้นย้ำนะครับ เราควรปะจุก เน้นย้ำครับว่ากรณีที่เราไม่มียางในเบอร์นั้นๆ ขอบนั้นๆนะครับ หรือเราจะปะไว้ใช้เองก็ได้นะครับผม อันนี้ผมจะปะเพื่อเอาไปใส่รถตัวเองครับ เป็นยางลูกค้านะครับ จุกขาดมาลูกค้าให้เปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยเก็บของเก่าไว้เพื่อปะไว้ใช้เองครับ ย้ำนะครับ เป็นยางขอบที่หายาก หรือเราไม่มีสต็อกในร้านนะครับ เราค่อยปะให้ลูกค้านะครับผมไม่ใช่ว่าปะทุกคันนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็ทำก็ได้ครับ ไม่ผิดอะไรนะครับ โอเคครับ สิ่งที่ต้องมีครับ อุปกรณ์เสริมครับ ผมคิดขึ้นมาเองครับ เป็นลูกสูบเก่าครับ ที่มีความสูง สูงกว่าจุกครับ นี่ครับ เวลายัดเข้าไปนะครับ ให้เขาสูงกว่าจุกครับ เดี๋ยวเขาหน้าที่เขาอยู่ตอนจังหวะไหนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีครับ นี่ครับให้สูงกว่าจุก เจาะรูครับ เจาะรูขนาดไหนครับ ผมใช้ดอกสว่านแบบขยายนะครับ เจาะรูในขนาด 12.5 มิลครับ ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ พอดีตาไม่ค่อยดี 12.5 มิลนะครับ ความใหญ่ของรูนะครับ เจาะเล็กไม่ได้นะครับ แล้วเราก็หาตัดจุกเก่าๆไว้ครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกขนาดเท่าไหร่ดีนะครับ เพื่อนๆทำบ่อยๆก็จะรู้เองนะครับ ผมบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ ขนาดที่ผมตัดนะครับ ประมาณ 4 เซนครับ ประมาณ 4 เซนครับ จุกเก่าครับ เพื่อนๆช่างทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ ตัดไว้ครับ ผมจะตัดไว้แบบ เวลามีชาวบ้านมาขอไปก่อไฟนะครับ ผมก็จะตัดจุกไว้แบบนี้ครับ ไว้ใช้งานครับ พอเสร็จเราเอาออกครับ เอาน็อตออกเลยนะครับ ให้อยู่อย่างนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ ที่ให้เจาะรูใหญ่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาค้ำแถวนี้ครับ ให้เขาใหญ่ไว้นะครับ เวลากดลงไปเขาจะได้แนบอย่างนี้ครับ โอเคครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เราได้จุกมานะครับ ให้ขัดครับ ขัดให้ผิวเขาเนี่ยครับ ผิวที่เขาเคลือบมาจากโรงงานนะครับ ออกไปครับ ให้เหลือผิวชั้นในนะครับ พอดีผมขัดแล้วนะครับ พอดีผมขัดไว้แล้วครับ นี่ครับ ผิวที่เขามันๆเลื่อมๆเนี่ย ให้เขาออกไปครับ ให้เหลือแต่ผิวสักๆครับ เหมือนกันครับ ตรงจุกยางในก็ให้ขัดเหมือนกันนะครับ ขัดเหมือนกัน คือผิวยางเขามันๆนะครับ เราก็ขัดเหมือนกันนะครับ นี่ ขัดอย่างนี้ครับ โอเคครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ เสร็จแล้ว ยางดิบครับ นี่ ให้เราเอามาทาบครับ มีปากกาก็ใช้ปากกาเขียนนะครับ ขีด แล้วก็ตัดตามนี่นะครับ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ทากาวครับ ย้ำเน้นย้ำนิดนึงครับ กาวควรที่จะเหนียวเหนียวนะครับ เขาจะได้แห้งเร็วๆนะครับพอดีผมผสมใหม่ แล้วมาทำคลิป เขาก็เลย ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่แต่ทิ้งไว้สัก24 ชั่วโมงเขาจะเหนียวครับครับนี่ ลอกก่อนครับ เอายางดิบแปะไปครับ แปะไปที่รูเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจาะครับค่อยมาหาวิธีเจาะนะครับผมยังไม่เคยทำวิธีนี้นะครับ เป็นครั้งแรก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะสำเร็จไหมเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะนะครับ แล้วก็ทากาวซ้ำครับอีกหน้าหนึ่งครับ ทานี้ด้วยครับทาให้กว้างๆไว้นะครับถ้าเป็นตำแหน่งที่ยางในนะครับ ทำไมถึงต้องทากว้างล่ะครับเพราะเวลาเรา เครื่องทำงานเขาร้อนเนี่ย เขาจะ ดันยางดิบขยายให้ใหญ่ขึ้นครับ เล็งให้ จุกเขาตรงครับ รูจุกให้เขาตรงกันครับ นี่ครับหาอะไรแหย่ให้เขาตรงกันนะครับ บีบไว้ครับ เอาสิ่งประดิษฐ์เรามาครับ กดลงไปครับแต่รูเราไม่ตรงเราก็เจาะที่หลังได้นะครับแผ่นยางนี้เขาให้มากับเครื่องครับวางครับจับอย่าให้เลื่อนนะครับเมื่อเราวางได้แล้วนะครับถ้าเขาตรงก็โอเคนะครับถ้าเขาไม่ตรง อย่าขยับที่ชิ้นงานนะครับให้ขยับที่แผ่นยางรองนะครับ เพราะเดี๋ยวชิ้นงานเคลื่อนนะครับถ้าเขาตรงแล้วก็เลี้ยวไปครับกดเลยครับกดให้แน่นนะครับกดลงไปให้แน่นครับจับนี้ไว้ด้วยครับอย่าให้เขาเคลื่อนครับนี่เป็นการปะครั้งแรกนะครับว่าได้ผลไม่ได้ผล ถ้าว่าเขาเป็นยังไงก็ เที่ยวหน้าผมถึงจะมาปรับเปลี่ยนใหม่ครับทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอนะครับ นี่ผมเอาให้แน่นเลยครับ เปิดไฟครับปกติถ้าปะยางในผมจะหมุน 7-8 นาทีนะครับปะยางนอกผมจะหมุน9 นาทีนะครับแต่ตรงนี้ เป็นการปะที่ค่อนข้างถือว่าเป็นการปะครั้งแรกก็แล้วกันนะครับผมจะหมุนไปที่9 นาทีแล้วกันครับ ถ้ารอบนี้ไม่อยู่ก็อาจจะหมุนนานขึ้นนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เมื่อเสร็จแล้วผมถึงนี่จะหมุนไป9 นาทีครับ เครื่องเสร็จทำงานเสร็จแล้วผมถึงจะ มาถ่ายต่อให้ดูนะครับถามว่า ทำแบบนี้แล้วเขาจะร้อนเหรอครับนี่ผมเอามือแตะให้ดูนะครับ ตอนนี้เริ่มอุ่นๆครับ ผ่านมา2 นาทีตัวนี้เริ่ม ก็ ออกไปทางร้อนแล้วครับ กว่าจะถึง9 นาทีเขาก็ถ่ายความร้อนลงมาถึงนี่แล้วครับ ผ่านมา3 นาทีแล้วครับ ร้อนขึ้นครับร้อนขึ้นครับผ่านมา3 นาทีร้อนขึ้นครับผ่านมา6 นาทีแล้วครับ แต่ความร้อน ตรงนี้โดนไม่ได้เลยนะครับร้อนมาก ความร้อนตรงนี้ ไม่สูงเท่าที่ควรครับแต่ก็ยางดิบปิ้นออกมาครับนี่ครับ คงอาจจะได้ใช้12 นาทีครับถ้าปะจุก เวอร์ชันนี้นะครับ ถ้าเวอร์ชันแรกที่ผมทำนะครับ9 นาทีก็โอเคแล้วนะครับ แต่นี่ดูแล้วน่าจะได้เพิ่มเป็น12นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมให้เขาตัด0 นาทีแล้วผมจะบิดมาอีก3 นาทีนะครับอยากให้ความร้อนมาถึงตรงนี้สูงๆครับตรงนี้ร้อนครับขนาดยังไม่แตะยังร้อนครับแต่ตรงนี้ แตะเร็วๆได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีครับ เครื่องตัดการทำงานแล้วนะครับเมื่อครบ9 นาทีผมจะบิด ขอบิดไปอีก6 นาทีครับขอบิดไปอีก6 นาทีเพื่อดูว่า ความร้อนเขาจะลงมาข้างล่างนี้แบบเต็มที่ไหมนะครับ หรือผมจะต้องสร้าง ตัวเชื่อมตัวถ่ายความร้อนตัวกดแผลเนี่ยใหม่หรือเปล่านะครับเพราะหน้าสัมผัสของหน้าสัมผัสตรงลูกสูบมีแค่นี้เองครับน้อยมากครับผมอาจจะใช้วิธีตัดเอาแต่ ชิ้นส่วนตรงนี้ครับเอาเฉพาะ ความหนาของตรงนี้ครับ นี่ครับ ตัดออกแค่นี้นะครับ แล้วมาวางซ้อนกันความสูงก็คือ ให้เขาสูงกว่า จุกเติมลมครับโดยการวางซ้อน3 อันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าถ้าเราตั้งจำนวนนาที เขาจะ ติด เขาจะใช้งาน ได้หรือเปล่านะครับก็คือปะสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าปะไม่สำเร็จ ผมจะใช้วิธีการใช้หน้าสัมผัส ให้เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงผมทำคลิปให้ดูจนครบและละเอียดครับ
พอดีถ่ายคลิปวิดีโออยู่ แบตเตอรี่ โทรศัพท์หมดตอนไหนไม่รู้นะครับมารู้ตัวอีกทีก็คือมาถึงขั้นตอนนี้แล้วครับ ก็คือ ขั้นตอนที่แล้วก็คือผมใช้ ลูกสูบเป็นตัวรองใช่ไหมครับ หน้าสัมผัสในการถ่ายความร้อนที่จะลงไปหาเนื้องาน ไม่เพียงพอครับ ผมก็เลย ต้องสร้างตัวที่จะมากด เพื่อให้หน้าสัมผัสเขาเยอะขึ้นครับนี่ครับ เมื่อหน้าสัมผัสเขาเยอะขึ้น ก็ทำให้เนื้องานติด ถ้าคิดเป็น 100% นี่ก็คือ ติดแน่น 80% ครับยังไม่ได้ 100% นะครับ ตัวกด ควรจะมีหน้าสัมผัสที่เยอะกว่านี้ครับ โอเคครับเดี๋ยว ในคลิปเนี่ย ผมจะเริ่ม เติมลม ทดลองดูนะครับว่าจุกเขาแน่นหรือไม่แน่นนะครับท้ายคลิปจะเป็นการแนะนำ ตัวกด ที่ผมทำขึ้นมาใหม่ให้ดูนะครับ ดูให้จบนะครับจะเข้าใจ ตอนนี้ผมก็เอา เนื้องานจุ่มน้ำให้เย็นนะครับคือเขาร้อนอยู่ครับแต่ว่าไม่ร้อนเหมือนกับตัวเตา โดนเนื้องานแบบเต็มๆครับเมื่อใช้ตัวถ่าย เนื้องาน ถ่ายความร้อนไปหาเนื้องานเนี่ยความร้อน ไม่ได้ 100% ครับได้แค่เอาประมาณสัก 70% นะครับพอดีจุกเขา ใส่สอนไม่ได้ครับเพราะว่า ตอนที่ปะใช่ไหมครับ ยางดิบเขาขึ้นมาที่รูครับ เขาขึ้นมาตันที่รูครับ ในคลิป ผมจะ ใช้เป็นน็อต ที่เจาะทะลุเหล็กได้นะครับ เพื่อทำการ เจาะ เอา เนื้อยางดิบที่ล้นขึ้นมาครับ ออกเนี่ยคือเนื้อยางดิบ เขาโดนความร้อนแล้วเขาขึ้นมาตามรูครับ ครั้งต่อไปผมจะหาวิธีการปิดครับไม่ให้เขาล้นขึ้นมา อาจจะเป็นการเอาอะไรยัดไว้ครับเพื่อไม่ให้เขาล้นขึ้นมานะครับผมใช้หัวน็อตครับตัด เป็นหัวน็อตที่เจาะทะลุเหล็กนะครับน็อตยาวๆนี่ครับเจาะลงไปเลยครับ เป็นการทำครั้งแรกนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้มีการเตรียมการอะไรทำให้งานออกมาดูแล้วยุ่งยากนะครับ ถ้าทำบ่อยๆผม ก็จะ ทำได้ ดีขึ้นกว่าเดิมครับไม่ต้องมาคอยแก้ปัญหาในจุดต่างๆครับ ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอครับ เราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตอนนี้ทะลุแล้วนะครับ ผมก็ใส่สอนเข้าไปครับเพื่อทำการเติมลมนะครับ เติมลมเข้าไปครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ารูเขาเล็กแล้วจะเติมลมไม่เข้า เล็กแค่ไหนก็เข้าครับ รูที่ รอยปะ จุกนะครับเห็นไหมครับ ขั้นตอนนี้ผมข้ามไปนิดนึงครับก่อนจะเติมลมนะครับเราจะต้อง ใส่ ตัวหมวก กับตัวน็อตเบอร์12นะครับล็อกสอนไว้ ล็อก ตัว เหล็กจุกไว้นะครับถ้าเราไม่ล็อกเดี๋ยวเขาจะขาดออกมานะครับ พอดีขั้นตอนจังหวะนี้ผมข้ามไปนิดนึงครับ นี่ครับน็อตที่ผมใส่อยู่นะครับ เราจะต้องใส่ก่อนเติมลมนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ แข็งแรงมากครับ เห็นไหมครับโยกไปโยกมาไม่มีหลุดครับขนาดความร้อนถ่ายมาประมาณ 70% นะครับ แต่ติดแน่นมากครับ ผมลองน้ำให้ดูนะครับว่ารั่วไหม ไม่รั่วครับ บอกได้เลยว่า เวอร์ชั่น2ของการปะจุก ดีกว่าเวอร์ชั่นแรกครับเวอร์ชั่นแรกดูไม่ค่อยแข็งแรงครับ เวอร์ชั่น2นี้บอกเลยว่า คะแนนเต็ม10ผมให้10ครับ แข็งแรงมากครับ เหมือนยางใหม่เลยครับผม นี่ครับมาดูตัวกด ที่ผมทำมานะครับ ก็คือผมหาน็อตใหญ่ๆมาทำ ต่อกันแล้ว ก็คือเศษน็อตเหลือๆนะครับ ก็อยากให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ตัวที่จะเอามาเป็นตัวกด ตอนเราปะนะครับ ควรที่จะ หน้าสัมผัสที่จะลงไปกดนะครับควร slope เป็นรูปแอ่งกระทะครับ เนี่ยครับที่มือผมรูปอยู่ควรเป็นแอ่งกระทะนะครับนึกภาพออกไหมครับ slope ลงไปเนี่ย ตรงที่เราเจาะรูเนี่ย น่าจะ ต่ำกว่าตรงขอบประมาณ3มิลนะครับก็คือ slope ไป1มิล2มิล3มิลนะครับ เนี่ยตรงรูควรจะ3มิลหรือ3มิลครึ่งอะไรเงี้ยก็คือ ควรปรับเปลี่ยนคือทำไปแล้ว เขาโอเคไหมถ้าไม่โอเคเราก็อาจ จะ ปรับเปลี่ยนไปถ้ามีเครื่องกลึงดีมากเลยครับหรือว่าจะให้ช่างกลึงเขากลึงให้นะครับนั่นคือ จุดที่จะกดเนื้องานนะครับควรเป็นลักษณะอย่างนี้ส่วนตัวที่ปะทะกับตัวเตานะครับตัวเตา จะต้อง วางอยู่บนตัวกดเนื้องานใช่ไหมครับ ตัวกดเนื้องานควรที่จะมี หน้าสัมผัส ให้มากที่สุดนะครับ กับตัวเตาความร้อนจะได้ถ่ายไป 100% ครับ